ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ แบตหมดนะครับเพื่อนๆก็เลย วันนี้จะมาทำคลิป อยากให้รู้ว่า แบตหมดเนี่ย เวลาที่เขาบอกว่าเอาไป ชาร์จแบบรีแพร์แบบฟื้นฟูนะครับ เครื่องที่เราสั่งมาจาก แอปต่างๆออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมนะครับ อันนี้ ก็ประมาณ2ปีกว่านะ แบต ตั้งแต่ออกรถมาหมดไป2ลูกแล้วนะครับตั้งแต่ แบตติดรถแล้วก็อันนี้คือลูกที่2นะครับรถ5ปีตอนเดือนตุลาคมที่แล้วนะครับก็เฉลี่ยเดือนละ2ปีกว่านะครับอันนี้ก็ชาร์จโหมดรีแพร์นะครับ ก็คือช่วงนี้รถก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับเพื่อนๆก็จอดซะส่วนใหญ่นะครับ วันมาทำงานก็เอามอไซค์มาแล้วก็จอดไว้ที่ทำงานนะครับล่าสุดจะไป อยุธยานะครับสตาร์ทนะครับเสียงชืดๆชืดๆชืดๆนะครับ แต่ก็ติดนะครับแล้วก็ ขับไปอยุธยาแล้วก็กลับมาจอดไว้คืนเดียวตอนเช้าสตาร์ทนะครับก็เสียงดังเหมือนเดิมนะครับก็ด้วยความที่เป็นกังวล เคยไป หมดอยู่กลางทางแบตก้อนแรกนะครับที่เคยทำคลิปนะครับก็เลยกลัวนะครับก็เลยเอามาชาร์จอันนี้ชาร์จทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับตัวนี้คือชาร์จแบบฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ ลูกนี้ เคยเปิดเติมน้ำกลั่นครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นแบตกึ่งแห้งจริงๆแล้วคือ ระยะเวลา2ปีเนี่ยไม่ต้องเติมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วแบตเนี่ยเขารับประกันอยู่1ปีนะครับถ้า ร้านไหนที่ ร้านใหญ่ๆหน่อยเขาก็จะเคลมรับประกันให้ประมาณ18เดือนนะครับ ปีกว่าๆอันนี้เราก็ ชาร์จ1คืนแล้วก็ เอามา ลองใส่นะครับถอดก็ถอดไม่ได้ยากนะครับเพื่อนๆถ้าจะถอดไปชาร์จและที่ ทำคลิปวันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือเวลาถอด แบตไว้นานๆเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ค่าต่างๆมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะต้องรีเซ็ตค่าอะไรบ้าง รูปเครื่องยนต์จะโชว์ไหมบางคนบอกว่าเวลาเปลี่ยนแบตมันจะโชว์พวกนี้นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากลองดูอันนี้ถอดคืนหนึ่งนะ ลูกแรกถอดเนี่ยไม่ได้ตั้งค่าไม่ได้รีเซ็ตอะไรเลยนาฬิกาก็ยังตรงปกติคือ ให้ช่างเข้ามาถอดแป๊บเดียวถอดเปลี่ยนแป๊บเดียวนะครับแต่ลูกนี้ถอดไว้ทั้งคืนเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงอันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีนี่แหละตัวขาล็อกมันนี่แหละตัวขาล็อกใส่ที่หลังก็ได้นะครับเพื่อนๆเราแหย่ลงไปเบี่ยงแล้วก็หมุนตรงตัวล็อกเนี่ยให้มันล็อกกับถาดแค่นั้นเองนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเวลาเราใช้ประแจหมุนน่ะอย่าพยายามให้ไปโดนขั้วแบตนะครับ ระวังไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับใส่แบตไปเรียบร้อยแล้วก็กดปลดล็อกไฟมานะครับอันนี้คือแบตที่เราชาร์จไว้ทั้งคืนนะครับมาดูเสียงการสตาร์ทว่า มันจะ ชึ่งแบบ แบตใหม่เลยหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับเปิดเครื่องขึ้นมา ไฟต่างๆก็ติดครบ นะครับนาฬิกาก็ต้องรีเซ็ตใหม่นะครับไม่ตรงและนาฬิกานะครับคือตอนนี้ประมาณ ตอนเช้านะตอนนี้ตอนเช้า เคลียร์เกียร์เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราขับ วอร์มมาสักพักนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ระยะทางที่วิ่งได้กี่กิโลเมตรที่น้ำมันมันเหลือในถังเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรา ดับเครื่องแล้วเปิดกุญแจใหม่วิ่งแล้วมันจะขึ้นหรือเปล่าเราลองดูนะครับแล้วก็อะไรที่มันหายไปคือ trip A trip B นะครับหายเลยนะครับหายไปเลยนะครับนะเริ่มต้นใหม่ นะครับ AVG ก็ หายนะครับค่าที่บอกว่าวิ่งได้ ประมาณกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็หายนะครับ ส่วนนาฬิกาเดี๋ยวเรามาตั้งใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวต้องไปทำงานก่อนนะต้องขึ้นเข้าออฟฟิศก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำ เราจะมาบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันจะขึ้นมาปกติยังไงนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ยินสตาร์ทใช่ไหม ปรากฏว่า ผมก็ขับวนรอบลานจอดนะครับ อยู่พักหนึ่ง แล้วก็มาจอด ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ก็ยังเสียงเหมือนเดิมก็แสดงว่าแบตมันไม่น่าจะไหวแล้ว นะครับด้วยความไม่สบายใจนะครับ คือกลัวว่ามันจะเป็นเหมือน แบต ลูกแรกนะครับ ที่ไป หมดอยู่กลางทางนะครับ ไปแวะปั๊มจอดกินกาแฟแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วก็เช้าๆอยู่ตอนเช้านะครับประมาณ 7 โมง ดีโชคดีเนี่ยที่มีร้านแบตอยู่ข้างปั๊มนะครับแต่ก็ต้องรอเขาเปิดนะว่ามันตอนนั้นมัน 7 โมงต้องรอเขาเปิดร้าน 8 โมงกว่านะ ผมเคยทำคลิปไปอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็ ค่าต่างๆก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ วิ่งได้กี่กิโลเมตรก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ trip A trip B แต่ trip A trip B คือเขา reset ใหม่หมดเลยนะครับ ถอดแบตออก เหลือแต่นาฬิกาเดี๋ยว ตั้งไม่ยากครับเดี๋ยวผมค่อยมาตั้งทีหลังแล้วกัน ที่เปลี่ยนมาก็คือเป็น GS นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโอเคเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น GS ตัวนี้นะครับ ที่ช่างเขาแนะนำมานะครับ ก็ร้านอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานนะครับ น่าจะ 75 แอมป์เท่าเดิมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าต้องการลูกใหญ่กว่านี้ ต้องไปตัดถาดออกนะครับเพราะว่าถาดรองเนี่ย เราเล็กนะครับนาวาร่าใช้แบตก้อนเล็กนะครับ ก็ ราคา ก็ 2,000 นิดๆรวมเทิร์นนะครับ จะไม่บอกราคาเต็มๆนะเพราะว่า แต่ละร้านเดี๋ยวไม่เหมือนกันอีกเราจะไปมีผลกระทบ ต่อร้านแบตเขาครับ เพื่อความสบายใจก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยโอเคขอบคุณมากครับ